สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ สวัสดีอีกเช่นเคยนะคะ พบกันอยู่เหมือนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะยังไม่ห่างหายไปไหนนะคะ วรดาผ้าคามยังอยู่นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนสินค้าเอาอันหนึ่งออกเอาอันหนึ่งเข้าหมุนเวียนก็อยู่แบบนี้แหละนะคะ แล้วก็มีสินค้าเพิ่มเติมก็คือปลาร้าบองคือแจ่วบองนะคะแจ่วบองของวรดาทำเองทุกขั้นตอนนะคะ หากท่านใดสนใจอยากได้ปลาร้าบองของวรดามีนะคะ พร้อมส่งให้ท่านรับรองปลาร้าบองของวรดากินแล้วก็จะสบายใจนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าสินค้าของวรดาทำสุกทุกอย่างทุกขั้นตอนทำเองนะคะ วรดาทำเองทุกอย่างนะคะ หากท่านใดอยากได้สนใจเอาไปฝากไปต้อนลูกหลานต่างประเทศก็ได้นะคะ สินค้าของเราสุกทุกขั้นตอนนะคะ ทั้งปลาร้าทั้งเครื่องนะคะ วรดาก็จะมีแบบนี้นะคะ แพ็กเกจแบบนี้นะคะ อันนี้เต็มเปี้ยเลยนะคะ บรรจุ 160 กรัมไม่รวมแพ็กเกจนะคะ อันนี้กระปุกละ 50 บาทส่งออกนอกได้เลยนะคะ ไม่แตกไม่กระแทกไม่ซึมนะคะ ตัวนี้กระปุกอันนี้นะคะ แล้วเราจะมีเป็นแพ็กเกจนี้ด้วยนะคะ เป็นกระปุกหากท่านใดสนใจก็ได้นะคะ ราคาเดียวกันนะคะ แต่ถ้าส่งทางไกลวรดาจะเน้นส่งกระปุกให้นะคะ แล้วเราก็จะมีแพ็กเกจนี้ด้วยนะคะ แพ็กเกจนี้4กระปุก100นะคะ แพ็กเกจนี้นะคะ มี2รสนะคะ น้อยนะคะ4กระปุก100นะคะ เผ็ดน้อยนะคะ เผ็ดน้อยกับเผ็ดกลางนะคะ ไม่ได้ใช่เผ็ดจี๊ดนะคะ วรดาทำมามีหลายแบบจะเอาเป็น1กิโลก็ได้กิโลละ300 บาทนะคะ เอาครึ่งกิโลก็150ค่าส่ง40 บาทนะคะ ค่าส่ง40 บาท ถ้าเป็นกิโลนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ รอบละ30 บาทนะคะร้อยแรกนะคะร้อยที่2แค่10 บาทนะคะ โอเคขอให้ท่านทักทายมาได้ ท่านใดอยากอุดหนุนวรดาสินค้าลองชิมฝีมือดูนะคะ อร่อยแซ่บเสิร์ฟมาวันนี้วรดาก็จะมาให้พ่อแม่พี่น้องเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าแพรวานะคะ ผ้าซิ่นแพรวานะคะ ยังมีขายอยู่เรื่อยๆนะคะ ผ้าซิ่นแพรวาแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหมักโคนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหมักโคนนะคะ ราคาตัวนี้390นะคะ หมักโคนจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเขาเรียกว่าหมักโคนนะคะ หมักโคนพิมพ์ลายนะคะ ของกาฬสินธุ์นี่แต่สีครามสวย วรดาขายจริงๆตัวนี้นะคะ390 หรือ 300 นะคะ เราจะมาขายหน้าไลฟ์ของเราเลยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ใส่สวยๆงามๆถูกๆ ให้ท่าน 190 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ190 บาทเท่านั้นขายถูกๆเลยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีก็ขายไปพออยู่ได้นะคะ เราให้ท่านพิเศษนะคะ190 บาทท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ อันนี้ให้ท่านเป็น number 1นะคะ190 บาทเพิ่งมาเมื่อเช้านี้นะคะ190หมักโคนอย่างดีเลยนะคะ190 บาทนะคะ จัดรัวๆให้ท่านเลยนะคะ พิเศษไปเลย190 บาทนะคะ แล้วก็มาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นลายลิซ่านะคะ เชิงแดงนะคะ อันนี้หมักโคนเหมือนกันนะคะ เราก็ให้ท่านพิเศษเหมือนกันนะคะ190 บาทนะคะ ให้ท่านพิเศษไปเลยนะคะ190 บาทนะคะ ถูกๆไปเลยนะคะ จริงๆต้องขาย 399 นะคะ จัดโปรให้ท่านหน้าไลฟ์ของวรดาผ้าคามนะคะ สกลนคร 190 บาทนะคะ สินค้าของเราพร้อมส่งนะคะ มาอีกตัวนี้ก็ลิซ่าเหมือนกันนะคะ แต่ลิซ่าเชิงแดงนะคะ อันนี้ก็หมักโคนนะคะ หมักโคนสวยงาม หมักโคนสวยงามใส่สบายเบาผิวนะคะ เขาให้ท่าน 190 บาทเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วตัวนี้ต้องขายอยู่ 399 นะคะ เราจัดโปรให้ท่านสุดๆไปเลยนะคะ เต็มที่ไปเลยนะคะ จัดสุดๆ ค่าส่งเหมือนเดิม 50 บาทต่อหนึ่งรอบ โอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ ขอบคุณมากทุกคนที่อุดหนุนนะคะ คุณแม่นภิษนะคะ ที่สั่งสินค้าวรดาเมื่อวานวรดาจัดส่งให้แล้วนะคะ จะส่งวันนี้เรียบร้อยเลยนะคะ คุณแม่คะคุณแม่รอรับแบบสบายใจที่บ้านได้เลยนะคะ แล้วก็มาตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นอัดกาวนะคะ อัดกาวตัวนี้นะคะ สวยค่ะ อัดมาเรียบร้อยเลยนะคะ เห็นไหมคะแบบนี้เลย อันนี้ราคาเต็ม 599 นะคะ 599 วรดามาขายจัดโปรให้ท่าน 350 นะคะ จัดโปรสุดๆไปเลย 350 นะคะ สินค้ามีพร้อมส่งเลยนะคะ สวยค่ะ อันนี้ก็จัดโปรให้เลย 350 นะคะ จัดถูกๆ รับรองผ้าวรดาไม่มีตกค้างใดๆ ทั้งสิ้น วรดาขายสินค้าซื้อมาขายไป วรดาจะไม่ได้ซื้อเยอะๆๆเพราะเงินน้อยๆ แล้วก็หมุนเวียนได้สินค้าใหม่ๆนะคะ ไปตลอดนะคะ 350 นะคะ อันนี้อัดกาวเรียบร้อยเลยนะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้ก็อัดกาวนะคะ อัดกาวสวยวรดาก็ให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ 350 นะคะ ท่านใดสนใจทักเลยนะคะ สินค้าเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะ เศรษฐกิจก็ย่ำแย่นะคะ ประเทศชาติก็ยังไม่อยู่ตัวก็สู้ไปนะคะ จริงๆแล้วอย่างที่วรดาทำเกี่ยวบองนี่เป็นอันที่ลำบาก ยากละเอียดอ่อนเป็นของกินแต่วรดาก็สู้ค่ะทำไป เพราะชีวิตคนเราต้องอยู่ บางคนถามวรดาว่าทำไมวรดาทำปลาร้าบองแจ่วได้เป็น ก็พ่อแม่ของวรดาอยู่ที่ อำเภอโนนสังนะคะ จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะพ่อแม่พี่น้องเคยทำปลาร้าบองอยู่นะคะญาติของคุณพ่อก็เป็นแม่เหรียญนะคะ เป็นปลาร้าบองแม่เหรียญนะคะ คือเป็นนามสกุลพิรมราชเหมือนกันเลยนะคะ กับทางพ่อนะคะ แต่ว่าทุกคนก็มีหน้าที่การงานไปเนาะพ่อของวรดาขึ้นมาอยู่ที่อำเภออื่นก็ไม่ได้ทำปลาร้าบองพ่อของวรดามาทำค้าขายนะคะ พวกลูกๆของคุณพ่อก็เลยมาค้าขายนะคะ อันนี้คือเป็นเส้นทางว่าทำไมเราถึงทำได้ค่ะ อยู่ที่เราจะทำหรือไม่ทำเราก็มาพัฒนาขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เพราะเรื่องบางอย่างไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนทำแบบหนึ่งสมัยนี้ทำแบบหนึ่งแต่รับรองสินค้าของเราถูก สุดสุดสุด ขบวนการคำว่าสุกนะคะ สุกทั้งปลาร้าสุกทั้งเครื่องนะคะข่าตะไคร้สุกหมดเลยวรดาลงมือเองทำนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาอุดหนุนนะคะ โอเค ต่อผ้าซิ่นนะคะ 350 ลดแล้วนะคะ มาอีกลายนี้นะคะ ลายนี้ก็ อัดกาวนะคะ สวยค่ะ ใส่เบาๆประหยัดตังค์นะคะ ใส่เบาๆประหยัดตังค์350 number 6นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ทักมาเลยนะคะ number 6ประหยัดตังค์มากๆเลยนะคะ พิเศษให้เลยนะคะ ในราคา 350 เท่านั้นจาก 599 นะคะ number 6ผ่านไปแล้วนะคะ มาอีก number 7นะคะ number 7สินค้าเป็นผ้าทอโรงงานนะคะ ตัวนี้บอกเลยทอโรงงานเราสามารถสั่งได้นะคะ สั่งได้หลายผืนได้นะคะ หากท่านอยากได้ tag team ก็โอเค ทักคุยจากไลน์ 0985142596 ทักกันมาได้นะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยทักมาเลยนะคะ ท่านจะได้สินค้าดีมีคุณภาพนะคะ สมกับน้ำสมกับราคานะคะ สมน้ำสมเนื้อนะคะ 350 อัดกาวเรียบร้อยเลยค่ะ นำเสนอให้ท่านอีก คือกระเป๋าตัวนี้เป้นะคะ เป็นเป้บอกเลยนะ เป็นเป้สีคราม ทอด้วยเครื่องจักรนะคะ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าพิมพ์ลายนะคะ แต่จะถูกกว่าผ้าคราม อันนี้วรดานำเสนอให้ท่านเพียง 250 จริงๆ ตัวนี้ต้องขาย 499 แต่ถ้าเป็นผ้าครามต้องผืนเป็นพันนะคะ แต่วรดาแนะนำพ่อแม่พี่น้องด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจเลยคือเป็นผ้าพิมพ์ลายนะคะ อันนี้ให้ท่านไปเลยนะคะ 250 บาทต่อ 1 ใบนะคะ ท่านใดสนใจทักมาสวยค่ะ เป็นเป้ใส่สบายประหยัดตังค์นะคะ 250 มีมา 2 ใบนะคะ วันนี้ อันนี้ก็มานะคะ มีมา 2 ใบวรดาก็ให้ท่านพิเศษเลยนะคะ เต็มที่ให้เลยนะคะ 250 ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ อันนี้เป็น number 9นะคะ เราก็ให้ท่านเลย 250 สวยนะคะ ดูลายดูเชิงของเขาสวยงามมาก ให้ท่านเลย 250 บาทนะคะ มี 2 ใบนะคะ รุ่นนี้นะคะของยังไม่มาวรดาก็มีเหลืออยู่ใบเดียวนะคะ ให้พิเศษพ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ 160 บาท ท่านใดสนใจทักมาเลย number 10นะคะ 160 บาทนะคะ ราคาต้นทุนวรดาเลยนะคะ ตัวนี้ให้เลย 160 เพราะกระเป๋าตัวนี้ปกติขายอยู่ 299 นะคะ ให้ 160 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ สนใจทักมาเลยค่ะ เดี๋ยวของ 2-3 วันจะมาเพิ่มอีกอยู่นะคะถ้าหากท่านใดสนใจก็ทักมา แล้วก็ยังมีหมวกนะคะ หมวกเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ หมวกนะคะ ท่านใดสนใจใบละ 90 บาทนะคะ อันนี้ใบละ 90 บาท อันนี้ใบละ100นะคะ อันนี้มีละใบและใบใหญ่กว่า จริงๆขายตัวนี้220 129 อันนี้ 120 แต่ลดนะคะ100เดียวและ 90 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักเลยนะคะ ทักมา แล้ววรดาจะมีสินค้าตัวนี้ให้ท่านสนะคะ หมุนมาให้ท่านดูเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาเพิ่มเป็น gift shop นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋านี่นะคะ เป็นกระเป๋าตัวนี้นะคะ เคยขายอยู่แล้วนะคะ อันนี้ให้ท่านใบละ150นะคะ กระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะนี่ค่ะสวย ราคาเต็ม200กว่าบาทนะคะ ให้ท่านแค่150บาทนะคะ มีหลายสีนะคะวรดาจะไม่ยก number นะคะ ยกโชว์ให้ท่านถ้าท่านอยากได้วรดาส่งไลน์ให้แล้วก็มีเห็นไหมคะ อันนี้นะคะนี่ค่ะ เป็นพวงกุญแจสวยน่ารัก อันละ39นะคะนี่ทั้งหมดเลยราคาอันละ39นะคะ3อัน110บาทนะคะนี่ค่ะ สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะวรดาให้ท่านพิเศษ นี่ค่ะ สวยจริงๆนะคะนี่งาม เอาง่ายๆ3อัน100ก็แล้วกันนะคะ จะขายในราคาโปรนะคะ ใกล้นี่ค่ะเห็นไหมคะ เอารวมกันได้39อัน1 3อันนะคะ3อัน100เดียวนะคะนี่เป็นน่ารักมากนะคะ เป็นตัวใหญ่นะคะ ไม่ได้กำไรนะคะ ถ้าขาย3ตัว100นี่นะคะ แต่จะแบ่งปันท่านนะคะ3ตัว100เอารวมกันได้นะคะ ค่ะเพิ่งมาวรดาจะลง gift shop เพิ่มนะคะ ที่ว่าจะเซ้งร้านก็ยังไม่เซ้งหรอกค่ะ รอไปก่อนเพราะร้านสาวก็ยังไม่เข้ามาตอนนี้นะคะ โอเค3ตัว100นะคะ ให้ท่านเลยนะคะนี่ค่ะมีหลายอย่าง อันนี้เป็นผ้าคามนะคะ เป็นผ้าคามเลยนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าคามแท้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นผ้าคามให้ท่านเลยนะคะ3อัน101นะคะ ท่านใดสนใจทักมา อันนี้เป็น กระต่ายน่ารักมากนะคะ3ตัว100บาทนะคะ อันนี้เป็นพวงกุญแจทั้งหมดเลยนะคะนี่ค่ะแล้วให้เลยนะคะ สลับกันได้นะคะ ผสมกันได้นะคะ อันนี้ก็น่ารักเห็นไหมคะ อันนี้เป็นเป็ดถักด้วยงานฝีมือนะคะนี่ ติ๊บเก็บแต่นี้ถักแล้วปักนะคะ ติ๊บเก็บถักและปักตัวนี้59บาทนะคะ ตัวนี้จะสูงกว่าอย่างอื่นเพราะทั้งถักทั้งปักนะคะ แต่จะได้อันละ50บาทนะคะนี่ค่ะ <coughs> เป็นผ้าคามถักมือนะคะ อันละ50บาทนะคะ อันนี้ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาก็มานำเสนอให้ท่านทุกอย่างนะคะ หากท่านอยากได้อะไรก็ทักทายเสื้อยืดก็มีเสื้อหม้อห้อมก็มีนะคะ เสื้อคามก็มีทักทายมาได้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนวรดาตลอดนะคะ อยากได้อะไรทักทายมาเบอร์โทรที่ลอยให้โทรมาหรือ add ไลน์ได้นะคะกับขอบพระคุณทุกท่านค่ะ